พุธนะครับการงานวันนี้ต้อง บุกเบิกงานใหม่ๆหรือว่าต้องวิ่งออกไปลุยข้างนอกนะครับเป็นงานเชิงกระตือรือร้นนิดนึงต้องขยันต้องอัปเดตตัวเองต้อง นะครับวันนี้ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการทำงานส่วนคนทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็ถือว่ามีการติดต่อธุรกิจที่ใช้ได้อยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จคนที่ทำงานเชิงวิ่งติดต่อเชิงเซลล์เชิงฟรีแลนซ์พวกนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องของการเงินนะครับหมายถึงความขยันขันแข็งในการหาเงินและหาเงินได้มากที่เราต้องการนะครับหาเงินได้ที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องขยันและต้องลงแรงนะครับถึงจะได้เงินเข้ามาประเภทลาภลอยหรือว่าได้อะไรมาง่ายๆเนี่ยยังไม่ใช่ในวันนี้นะครับสำหรับคนวันพุธนะครับมากันที่เรื่องของความรักเรื่องของความรักก็มีเรื่องความวิตกกังวลความสับสนความลังเลใจระหว่างคนรักอยู่นะครับมีสิ่งที่ตัดสินใจไม่ได้หรือว่าต้องระวังความขัดแย้งกับคนที่เราชอบคนที่เราคุยคุยกันอยู่ด้วยเหมือนกันครับ